ย้อนรอยกลับมาชมการชกของโคตรมวยไทยระดับซือแปอีกครั้งนะครับ จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นักชกจากภาคใต้ชาวจังหวัดพังงา ซึ่งเป็นเจ้าของเข็มขัด 19 เส้น โดยเฉพาะแชมป์โลกมวยไทยมีถึง 14 เส้น จอมโหดถือว่าเป็นนักมวยระดับอัจฉริยะคนหนึ่ง ช่วงที่ท็อปฟอร์มเขาสามารถชนะรวดถึง 19 ครั้ง ในจำนวนนั้นเอาชนะยอดมวยไทยระดับต้นๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นชนะน็อกศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชค สอนมวยมันมาจากนรกฮัสซันคัสซาลิอุย ชนะคะแนนกังหันนรกรามอนเดกเกอร์มาอย่างขาดลอย ชนะราเจนซิมสันผู้ที่มีฟอร์มหลังชนะน็อกรามอนเดกเกอร์เป็นคนที่สองต่อจากโคบานมาแล้ว โดยจอมโหดสามารถเอาชนะซิมสันอย่างขาดลอย ชนะ TKO อัสแลนเมโกมาดอฟยอดนักชกชาวรัสเซีย ผู้ที่สยบจอห์นเวนพายอดมวยไทยชาวออสเตรเลียมาแล้ว ฟอร์มช่วงหลังจอมโหดเคยขึ้นชกกับสมรักคำสิงห์มาแล้ว2 ครั้ง ผลัดกันแพ้กันชนะคนละครั้ง จอมโหดเป็นมวยไทยที่มีลีลาการชกสนุก ชกได้ดีทั้งรุกทั้งรับ ขี้เล่น entertain คนดูเก่ง เป็นที่ถูกอกถูกใจของหลายคน แต่ก็เป็นที่หมั่นไส้ของหลายคนเช่นกัน บางคนกล่าวว่าจอมโหดชกเหมือนไม่ให้เกียรติคู่ชก ดูถูกคู่ชก เล่นจนเกินขอบเขต นักมวยต่างชาติหลายคนอยากชนะจอมโหด และแฟนมวยหลายคนก็อยากเห็นเขาแพ้เช่นกัน โดยรวมแล้วชาวยุโรปส่วนมากก็ยังชื่นชอบการชกและลีลากวนๆของจอมโหด คุณสมบัติพิเศษของจอมโหดอีกอย่างหนึ่ง คือเขาสามารถหลบหมัดและบล็อกหมัดได้อย่างรวดเร็วในขณะที่เดินเข้าหาคู่ชก การชกครั้งนั้นของจอมโหดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2539 ที่ประเทศฟินแลนด์ โดยคู่ชกของจอมโหดก็คือเซอร์เกย์ ฮาวิสกิน การชกครั้งนั้นบรรยายเป็นภาษาอีสาน สวัสดีครับ คนไทยทุกคนเอาล่ะร่วมไปถึงสปป.ลาวนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ เอาสำหรับคู่นี้บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ กำลังสิก้าวขึ้นเวที จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์เพิ่นแล้ว โอ้โห เห็นบ่ การชกครั้งนี้เกิดขึ้นที่ฟินแลนด์นะครับเนาะเอาจอมโหดก็มีชื่อเสียง แถวยุโรปฟินแลนด์นี่ก็หูจักเด้ครับหูจักหลายคนวันต่อไป คู่ชกของจอมโหดนี่เป็นชาวเบลารุสนะครับเนาะเอาชื่อว่าเซอร์เกย์ฮาวิสกินวันหุ่น เอาขึ้นเวทีไปแล้วขึ้นไปก้อนจอมโหด เห็นบ่ท่านผู้ชมก็ล้นหลามมันต่อไปครับเมื่อนี้ เอาหลังจากเว้าไทยมาโดนแล้วปวดเงาเล่น ยันบ่ถือกันนะ เอาคนไทยเว้าอีสานบ่ชัดนี่เป็นตาฮักเด้ แต่ว่าถ้าคนอีสานเว้าไทยบ่ชัดนี่เขาเอิ้นว่าลาวแปดเป็นตาซัง อ่านย่างกวนอีกแล้วจอมโหดตามสไตล์เพิ่นเถอะ ย่างกวนทำลายสมาธิคู่ชกมันต่อไป เอาสำหรับฮาวิสกินนี่ครับเนาะนักชกเบลารุสนี่ชกมวยสากลมาก่อนนะแล้วก็มาเรียนมวยไทย เก่งดีครับมวยสากลนี่การต่อยหมัดนี่เอาตั้งแต่สมัครเล่นพุ่นละ เอาว่าจังไดกรรมการเรียกทั้งคู่เข้ามา อ้าว โอ้ยบ่เป็นธรรมดานักชกเบลารุส เพราะเบลารุสนี่มีพื้นฐานการต่อยหมัดเนี่ย มีพื้นฐานการต่อยหมัดที่เก่งที่ประเทศนึงนะครับ นอกจากคิวบาก็มีเบลารุสรัสเซียนี่แหละสลออีกแล้ว เริ่มสลอตั้งต้นยกแล้วอ้าวนั่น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  เห็นปะ นี่แหละห้างคนกระสั่งดิโอ้ยชกมวยสลอแท้พวกหมอเนี่ย เอาต่อไปแล้วครับวางไหนฮาวิกินนะ เป็นมวยที่ถนัดการใส่มัดพวดนะเห็นป่ะโอ้โห ต่อยขอกกหูจอมหัวแล้วครับพี่น้อง เห็นป่ะเห็นป่ะ บ่เป็นธรรมดามันดอก อย่าเข้าใจผิดด้วยครับนี่บางคนเห็นว่าห้วย มันคือเอาอันผู้เฒ่าว่ามาตีกับจอมโหดก็ยังหัวล้านๆนั่นสั่น บ่ท่านในเฒ่าดิครับนี่เป็นหนุ่มน้อยอยู่ดิคนต่อไปแต่ว่าผมกับหนังหัวบ่ถือกันนะ บอกง่ายๆก็คือหัวล้านตาหน่อยเอาตีมัดทีนึงโอ้โหประมาทว่าอะไรได้จอมโหดนั่น ไปสลออะไรถือเขาน็อกนี่โอ้ยเป็นยังไงนะโอ้โหเจอเขาเอาแทงเขาเทียเดียวเนี่ย เอาผีเอากัน one two three four five six seven eight เศร้าจุกไปเอาเศร้าจุกแล้วเอามาตีมันต่อมันต่อเอาโอ้โห ตีมัดเขาเริ่มตัวนะสลอนนะเอา เริ่มสลอตั้งต้นยกนะครับเอาเคลียร์ขาเอา แม่ไม้มวยไทยนี่มีพิษสงรอบตัววันเถอะ ฝรั่งเฮ็ดจังใด ฝรั่งตั้งใจชกได้ครับนี่นั่นนั่นถ้าจอมโหดในสลอวันเถอะ คงสิเห็นฟอร์มการชกของคู่ชกมาแล้ววันเถอะเอานั่น ลบลบลบ ฝรั่งก็ถูกอกถูกใจเนาะครับเนาะท่านผู้ชมในเวที บางคนก็มาศึกษา มาดูว่าลีลามวยไทยเนี่ย เป็นลีลาที่สวยงามแข็งแกร่งนะครับ มีพิษสงรอบตัวเขาก็อยากชมมันเถอะ เอาถือมัดถือมัดว่าจอมโหดเอาลากมา โอ้ยเป็นตะเคียดนะตีก็มวยสิ เอาเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได เอาจอมโหดเดินเข้าไปเอาถือเตะเท่นึงโอ้เตะว่าท่านเป็นสัมพลังตีมัดควมหัวไป เอาต่อยมัดมาถือเขาอีกแล้วจุกว่าเอาถืออีกแล้วเอา โอ้ การโซ่ครั้งนี้คือสิห้ามศอกนะครับเนาะ หรือบ่ห้าม เล่นอีกแล้วนะไปจมให้พี่เลี้ยงเขาอีกแล้ว หัดมวยมาจังใดนะขี้คือไล่แถบมัน อ๋อขี่เกียมฟาดหางทีนึง ว่าจังใดหาวิทกินเอาต้อยมัดต้อยมัดเนาะมีแต่มัดมันก็สู้บ่ได้แล้ว เอาต้อยขวาต้อยขวานั่น เอา โอ้ยบางจังนึงก็เป็นแต่หัวเนาะ โซลอไรกรรมการก็อดหัวบ่ได้ไหม อันบ้านเฮาต่อยตามบ้านเฮาก็เขาก็เอิ้นผีบ้าล่ะต่อยจังซี่ บางคนก็ชอบแล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะ แล้วแต่คนมักแล้วแต่คนชอบคนลีลาการหลบก็บ่ธรรมดาที่จอมโหด เป็นนักมวยที่ สามารถหลบหมัดได้ในขณะที่เดินเข้าหาคู่ต่อสู้ สายตาดี เอาเมิดยกแล้วเนาะครับเนาะหมดยกแรกวันต่อไปเอายกสองติ เอาบางคนบางช่องก็ภาคอีสานนะ ภาคอีสานเพิ่งก็ออกมาระบายว่า ภาคเราถือเขาเข้าไปได้ ให้กำลังใจภาคต่อไปครับเพราะว่ามนุษย์เรา บ่คือกันเนาะ ความรู้สึกนึกคิดบ่คือกัน พื้นฐานของครอบครัวมาไม่เหมือนกันแต่ว่ากันนาแปลกนะ คือจังเฮาไปตลาดนัดนั่นแหละเฮาสิไปซื้อของที่เฮาถูกใจ แต่ว่าเฮาไปเจอแม่ค้าขายของที่ไม่ถูกใจเราก็ไปซื้อที่อื่น บ่จำเป็นต้องไปด่าแม่ค้าคนนั้น เอา วันต่อไปเอาว่าจังใดยกสองอื้อหือบ่เป็นธรรมดาเด้อครับเบิ่ง แสงสะท้อนเงามานี่แสบตามาแล้วจอมโหด มันยังมาหัวลั่นตะหน่อยเอา ผมดกคือกรรมการในค่ายเอาจ้วงหัวเข้าไปเท่านึงแล้วเอาว่าจังใดจอมโหดจอมโหดแทงเขาโอ้โห ยกแรกถือเขาแล้วกองออกยอกเท่านึงแล้วจอมโหดเข้าไป เตะขา เอาสลออีกแล้วสลออีกแล้วเอาถือมัดเขาด้วยนั่นถือด้วยนั่นถือมัดด้วยนั่น เอาสลอแล้วเอากรรมการห้อยชกเข้าไป มวยเบลารุสเนี่ยเก่งหมัดนะ ห้อยเซเมนตีสากลเนี่ยอัดสู้เขาว่าได้แล้วครับ แต่ว่าเจอเขาในกระท่องอ่อนอุ้ยสวยเอ็นละ เอาจอมโหดก็เฮ็ดเลนเฮ็ดหัวมันสินอกก็นอกได้แล้วดิเนี่ย แต่ว่าท่านผู้ชมก็บ่พอใจอีกละถ้านอกเร็ว เพราะเขาต้องการมาชมฝีมือ เอา โยงตีซ้ายตีขวาแล้ว มวยเบลารุสฮาวิทกิน เอาถอยมา แทงเขาทีนึงโอ้ เจอเขาอีกแล้วโอ้เจอถีบท้องถีบท้องถีบเอาเฮ็ดจังไหนเอาตีมัดสวนตีมัดสวนตีมัดสวนว่าเอาถือเขาเอาล็อกมา อัน ล็อกมาแล้วก็สลออีกแล้ว ถีบซ้ายเข้าหน้าท้องถีบขวาแทงเข่าซ้าย เอา นอกบ่เนี่ยเอาเตะขาโอ้แต่เลี้ยวตนสัตว์เนาะ อุตส่าห์มาขวางมาไกล มาแต่อันเปียละรถมาสกอยู่ฟินแลนด์ เอาถีบซ้าย เอา ที่คนเขามาชมมาดูเนี่ยเขามาดูชื่อเสียงมาดูเพราะชื่อเสียงของจอมโหดนี่ครับเนี่ย ว่าเป็นมวยไทยระดับโคตรมวยไทยระดับอัจฉริยะเอาเตะเท่านึง แทงเขาแทงเบาๆ เนี่ย อ้าวโอ้ยงอ เอากรรมการ one two three four five six seven eight เอามาโซกันต่อ สันเผลอไปแท่งแห้งๆก็ โอ้สลออีกแล้ว มันสลอครับเนาะ โอ้ยครั้งที่3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5ยุติการแข่งขัน โอ้ยมาแต่ใส่นอเท่าเอ้ย เอาขอโทษขอโพยนะครับมาตามนิสัยมารยาทของมวยไทยนะ เอาขอโทษพี่เลี้ยง อยู่มุมของ ฮาวิทกินนะครับ จัดมวยบ่สูสี จัดมวยไร้ราคา อ้าว ผลป่าซิ่วอ้าวว่า จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับเนาะเป็นฝ่ายสามารถเอาชนะน็อกเซอร์เกย์ฮามิสกินนะครับ ซึ่งเป็นชาวเบลารุสนะครับยังไงได้ แต่ว่ากัสลอเอ้าไปแท่งเข้ากรรมการอีกแล้ว แสดงว่ามีชื่อเสียงไหลในประเทศฟินแลนด์ทั่วยุโรปนั่นแหละ สมัยก่อนนี่ดังเด้ครับเนี่ยจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์
ครูมวยไทยผู้มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่ง เป็นผู้ปลุกปั้นยอดมวยไทยชาวอิตาลีจนมีฝีมือเก่งฉกาจระดับโลกจอร์จิโอ เปโตรเซียน ไฟต์นี้ขาวผ่องเล็กจะขึ้นชกกับอามอรุโซ อีฟ นักชกชาวอิตาลีสำหรับการชกครั้งนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลีเมื่อวันที่ 12 มีนาคม ปี 2007 ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน อ้าวก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ที่รับชมอยู่ในเวลานี้โอ้ยขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมไอ้แมงมุมดำนะครับ นักชกจากอำเภอขู่ขันศรีสะเกษ อ้าวสำหรับคู่ชกในพ่วมสียางมาอยู่วันต่อไปโอ้ยสวมมงคลนั่นแหละมวยไทยนะครับโอ้เป็นตาอ่อนซ่อน สำหรับเมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเนาะโพสต์ไป2คลิปปรากฏว่ามีปัญหา ก่อนที่ระบบของ YouTube จะล่ม ก็เลยจำเป็นต้องลบถิ่มนะครับเนาะ เอายกแรกโอ้โหการชกครั้งนี้เกิดขึ้นที่อิตาลีนะ ขาวพองเหล็กมวยไทยยอดเยี่ยมปี38เนาะครับเนาะพูดละโอ้โหจวงมาละเตะขาโอ้ยดังเสียเลยพี่น้อง เอามอรุโซเนี่ยอยากชกกับมวยไทยยอดมวยไทยนั่นแหละเอาผลถือเตะขาอีกครั้งหนึ่ง เอาเตะขวาไปโอ้โหเกียบมันข้อขาดอีพออีแม่กู ฮ่า เอาหลบได้สวย เป็นมวยไทยเหมือนกันเป็นมวยไทยเหมือนกันล่ะเอาถือเตะขาแล้ว แต่อยากชกกับยอดมวยไทยเหลือเกินนะ ไอ้แมงมุมดำเนี่ยเอานิสัยดีตารางเวทีดีครับเนี่ย บนเวทีนิสัยไม่ค่อยดี ชอบเตะคนนั่นแหละ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นนักชกสุภาพบุรุษ โอ้ยโดนอีกแล้วค่ะ โอ้ยเบิ่งมาดกรรมการนะเป็นตาย่านให้พุ่นโอ้ย ปานมือเปื่อนแล้วว้าย ว้ายซกดีๆเถอะหาซกบ่ดีกูงิ่งนี่พะนะเอา ว่าจังไดเขาพองเล็กนะเอาไอ้แมงมุมดำมาแล้วเอา เริ่มเล่นแรงทักทายแรงๆตั้งแต่ยกแรกเอาเนาะครับเนาะเอาว่าจังไดโอ้ยบักแอลดังปักเลยลงหันพี่น้อง โอ้ยดังไปฮอดอำเภอภาชีอยุธยาหมดนั่นที่บ่ เอาอีกแล้ว เตะขานะครับเนาะเอา แล้วก็เป็นขุนศอกนะอันดับต้นๆของประเทศไทยนะเอาเตะติดกัน ไว้จำศอกโอโรโนพ่อเมืองอุบลแล้วกับไผก่อนธรรมวิทย์ศักดิ์สมุทรนะครับเนาะ น้องชายวิษณุพรนะ นามุนเอเล่แล้วนั่นว่าแล้ว ถัดมาล่ะถือใจแล้วว่างั้น เอาเตะซ้ายเข้าดุกซ่วงเอา ว่าจังไดล่ะเตะขวาอีกแล้ว เอาเป็นจังไดล่ะฝรั่งคือบ่ชก หรือเป็นย่านหรือจังได หรือยังไม่ปล่อยของ เอา เดินเข้าหานั่นแหละ เอาแต่น่วม เตะขาโอ้ยโอ้ยจะมันขึ้นไม่เขาเตะคักเนาะ เอาฝรั่งชอบมวยไทยฝรั่งชอบมวยไทยอ่ะโดนเตะขาอีกครั้ง นะก็ต้องขอชื่นชมนะครับเนาะว่าแพ้หรือชนะ เพราะว่ามวยไทยนี่เป็นศิลปะการต่อสู้ของประเทศไทยนะครับต้องสนับสนุนอ้าวว่ามีแนวสาระจะเข้าเลยเถอะ เขาแห่งว่าสลออยู่เอาว่าจังไหนโอ้ยพ่อไอ้แม่โดนเตะขาต้อยแล้วพี่น้องโอ้ยดังเสียแล้ว เอากรรมการนับที่ 4 5 6 7 8 ว้าวตีได้ไหมเอา ชกได้เนาะครับเนาะโอ้ย ตึกเตะขาแล้วพี่น้องดังเสียพูดแล้ว ไว้ไปฮอดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยแล้วว่าหัน เสียงดังวันต่อไปเอากอดคอย่านศอกแล้วต้องล็อกคอขาวผ่องเล็กไว้ โอ้บ่เป็นธรรมดาขาวผ่องเล็กเนี่ย เป็นนักมวยไทยที่มีอาวุธครบเครื่องนะครับเนาะแล้วก็จะชกเฉพาะกติกามวยไทยเท่านั้นเอาต่อยใส่เขาลำตัวเอาแท่งเขาโอ้ย ว้ายมดหยอกพนะกรรมการว่า เอาเบิ่งภาพซ่าเนี่ยโอ้โห เอาบ่แมนลูกลมนะครับเนาะไม่ใช่ลูกถูกนับเนี่ย ลบมัด เนี่ยลูกเนี่ย จ้วงมัดแล้วก็โอ้ยพ่อไอ้แม่กรรมการต้องนับเนาะ พอก้นขี่ทั้งนี่ ฝรั่งชอบมวยไทย เอาต่อไปยกที่สองทันตัว อ๋ออามอรุโซว่าจังได ยกแรกถือเขาตีเขาขาคักแท้ เอายกสองมีอะไรไหม เอาโอ้ยเนี่ยถีบดัก เอามอนยันหลักเหรอครับเอาถีบขาที่จะเตะนะไว้สันถีบถึกจังหวะแห้งๆนี่ก็ขาหลดนั่นแหละ เอาเข้าหาเอาจวงมัดไส้แล้วเอาเตะเขาโอ้ย ว้ายลุกขึ้นมาพอนะกรรมการว่า เอาบางท่านก็ว่าเอาเป็นยังกรรมการแจ้งว่าคำว่า why why แปลว่าทำไม อันนี้เป็นภาษาอีสานนะครับว่าเป็นภาษาฝรั่ง คำว่าห้วยเห็นนะห้วยนะ <laughs> ภาษาคำอุทานของคนอีสานนั่นแหละเอา ว่าจังไหนโอ้แตกเนาะครับโอ้ย ขางดังแตกนั่นแหละพี่น้องกรรมการว่าจังไหน ว้ายอย่าเอาดังไปรับซอกเขาพนะเอาให้จกได้เนาะครับ บ่ท่านเห็นหนังจากแนวอยู่ <laughs> โอ้แต่เรื่องตนศาสตร์เนาะครับเอาอามอรุโซ อามอรุโซอีฟเอาว่าจังไหนเอาถอยหนีแล้วถอยเอาถือเขาเอาถือเขาเอาล็อกคออีกแล้ว <laughs> ล้อยันศอกเอากลัวศอกแล้ว <laughs> ยันศอกเอา บ่แม่นล็อกหยังเด้นะ ล็อกเพราะยันศอกนะ <laughs> ไม่คิดจะต่อสู้หรือยังไง เอาอามอรุโซ เอาเตะขวาติดกัน โอ้เสียอามอรุโซดอกแต่ละตนสัตว์เอาว่าจังไงอามอรุโซเอาล็อกแล้วล็อกแล้วนี่ไหม ล็อกยันเขาฟันศอกกันไหม โอ้ย บ่แม่นล็อกสู่ดินี่ เฮ้อ เอาว่าจังได เอาต่อยกับลำตัวเอาเขาพองเหล็ก ไอ้แมงมุมดำว่าจังไดไอ้แมงมุมดำ เป็นนักชกที่นิสัยดีคนหนึ่ง ไอ้ชอกพนักกรรมการว่าเอาเข้าไปแล้วจ้วงมัด เอาฟันศอกโอ้โหพ่อไอ้แม่ สุยหัวล้านปิดเลยแล้วกัน เอา ล็อกอีกแล้ว ล็อกย้อนเขาฟันศอกเนี่ยนะโอ้ย เนี่ยวิธีกันศอกแบบใหม่ละล็อกไว้ไม่ให้ฟันศอก
ว้าย ไปล็อกเขาก็รอกระเทียแท้พนมา
ว่าจังได ฮะ ล็อกโพดเนาะขึ้นมาชกหรือขึ้นมาป้องกันตัว มาเบิงดังว่าเป็นยังไงเลือดดังแตก ได้เฮ็ดหยังจากแนวไปล่ะนั่นเฮ้ เอานายแพทย์ว่าจังไดโอ้ยนายแพทย์ว่ามันมนุษย์หิมะเอารถ ว่าจังได เอากรรมการคือเบิ่งคักแท้ บ่เคยเห็นคนดังแตกบ่ <laughs> เอา นายแพทย์กำลังวิเคราะห์หูดังอยู่เนาะครับเนาะ เอาว่ายังไงชกได้หรือเปล่าแหละ
ว้ายมันแตกอยู่ในหูดัง
สรุปแว่ ชกได้หรือเปล่านะ
ว้ายมันแตกอยู่ในหูด่างว่าเป็นหยัง
พะนะเอา นายแพทย์นะครับเนาะอนุญาตให้ชกต่อนะ เอายกที่สองช่วงปลายยกก็ว่าจังใดเอาเขาพองเล็กขยับเข้าหาอ้าวโอ้ยหุบหัวที่หนึ่งต่อ ดังกักเลยครับถึกไปข้างบางหันเอาล็อกคอยโอ้โห กลัวศอกนะครับเนาะ
ว้ายหมุนหาแม่มึงเท่
พนักกรรมการว่า ย่านศอกกันล็อกข้อเขาไว้แล้วเอาไปพ่อแพทย์อีกครั้งนึง ว่าจังใดกรรมการ
ว้ายอย่าให้มันตีทอเหลือต้นศาสตร์
พนักกรรมการว่า เอาบอกแพทย์ขึ้นมา
เหลือต้นศาสตร์มัน
เอาหยุดตีกันชกนะครับเนาะเอา ขึ้นไปถือเขาตีเขาขาซื่อไหมอ๋อจะว่าขึ้นว่าจังไรเอานั่นก็เอาคารวะท่านผู้อาวุโส ถือว่าเป็นน้ำใจนักกีฬานะครับเนาะเอา เขาพองเล็กกับชนะนอกไปในยกที่สองนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ